ทุกคนใครเคยดูข่าว ผู้หญิงที่ หายในลิฟต์คลองเตยเมื่อปีพ.ศ. 2543 ปะหรือ 2549 ตอนนั้นเรายังเรียนอยู่นะทุกคน แล้ว เขาหายไปแบบลึกลับมากเลยนะแล้วไม่มีใครเคยเห็นอีกเลยอะ ทุกคนรู้ไหมว่าเขาหายไปไหนหรือว่า ข่าวมันเป็นยังไงบ้างแล้ว คือแบบเป็นการหายตัวที่แบบ คือขึ้นลิฟต์อะทุกคนแล้วไม่มีการออกมาอีกเลยแบบเนี้ยเข้าไปในลิฟต์แล้วไม่ได้กลับออกมาอีกอะ แล้วทุกคนก็ตรวจหาว่าเฮ้ยโดนฆาตกรรม มันก็ไม่มีรอยเลือดไม่มีอะไรอยู่ในลิฟต์เลยนะทุกคน คือแบบ แล้ว เขาหายไปไหนมันเป็นคดีที่ลึกลับแล้วก็แบบ น่าสนใจเหมือนกันนะ แล้ว เราไปเปิดเจอแบบสารคดีอันเนี้ย มันเกิดขึ้นที่แถวคลองเตยตึกคลองเตยนะทุกคนในประเทศไทยบ้านเราเนี่ย น่าแปลกอะ จนกระทั่งทุกวันเนี้ยยังไม่เจอตัวเลยนะ หรือว่ายังไง ใครได้รู้ข่าวเรื่องราว คดีนี้บ้างหรือเปล่า เป็นคดีที่ลึกลับมาก หายเข้าไปในลิฟต์อะ